เอา Nakenee chanail เออ
โอ้ยโอ้ย
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาเลขกลุ่มที่จะให้เสี่ยงวันนี้เด้อวันที่อะไหร สิบห้าเดือนสิบเอ็ดหกเจ็ด เอาแต่เลขฝันนี่แหละ เอาเลขแต่เลขฝันนี่แหละจังค่อยหมาน
เรียน ไปเรียนไก
ไม่ต้องแย่งยายนะอย่ามาอีกแล้วนะคนจะแย่งยายอีกนะยายเขียนเลขไม่ครบอีกนะ โอ้ พิษพิษทางไหนบุนี่บันนี้ ครบบ่ล่ะครบบ่ล่ะนั่นนั่นนั่น โอ้ยกะใส่ยังสี่ทนตัวอย่ามาแย่งยายยายจะทำเขียนเลข สละกลุ่มเลขที่สิซื้อ กลุ่มเลขที่สิซื้อ โอ้เก้าหาตัวหนึ่ง
เขียมันเขีย เขีย
มันไม่เสียหรอก มาดูดูใส่ให้มา
ยายยายแค่ให้ โอ้หักมา มันลูก
มันหลุดออกตัวให้ให้หลุดออกเนี่ย
ลู
นั่นใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ก
มาได้ยายใส่ให้นี่
ใช่ให้
นี่ นี่ โอ้ย คนละดิบ่ได้เลข
โอ้ ลูกเจ้าข้าว
กลุ่มเลขที่จะซื้อวันนี้
เจ้าข้าว
เอา
ขาลม
ซื้อได้แยกให้บ่ หนึ่งแปดไปละตี สองศูนย์ สองสี่ศูนย์ สี่เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งหก
พระบิพระ
ตัวไหนออกตัวไหนออกเอา ตัวไหนกากาดีดาว ครบยังวะ
เดี๋ยวลูกจะเข้าปู เดี๋ยวเข้ามี
สองศูนย์สองสี่ สี่ศูนย์ เอาไปเอาโรเดอร์พอดีซื้ออันหยังอ่ะ ค่าคน เอาหนึ่งเปียกคือเขียนซ้ำวะ
ยิงมือ
ครบแล้วทีนี้ นาวรอรอน้อยลาวลาวน้อยออกน้ำกันนี่แหละ บ่ซับแยกหรอกค่าคนยงหยัง ค่าคน ค่าคนกวนยาย ระวังเลขมันสิเบิ่นตัวนี้เด้อนี่ ย่านเบิ่นตัวนี้อยู่
เย็นใจ
กับแปดแปด
เย็นใจ นะเย็นใจนะ
อย่าแย่งยายนะ อย่าแย่งยายนะ อย่าไหนคนอย่าแย่งยายไหนดูดิขอดูหน้าคนอย่าแย่งยายดิไหนดูนางมองหน้าดู ก็จะแย่งยายนะ อะไรนั่นนั่น
เราจะเข้า
นั่นดูดูดูเหยียบเลขยายดูตัวไหนออกดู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 เอาเอานี่เอาเขียนให้ยาย
เราจะ
เอาเลขให้เขียนให้ยายตัวไหนออก
เลี้ยง หายใหญ่
เขียนให้ยายให้เพื่อนตัวเองนะ อย่าไปกดกดทางนั้นกดสองทางมันก็นี่แต่ตัวกดทางเดียว มันจะเปื้อนตัวเองนะนั่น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 วางสั้นเดียว เอามาเอามาพอแล้ว
มา
มันจะเปื้อนไม่ได้มันจะเปื้อนแล้วก็ไม่ได้เล่นน้ำอีก
แรงน้ำ
ปิดไว้ปิดฝาข้างเดียวเปิดข้างเดียวเปิดข้างเดียวนั่นนั่นนั่นเขียนขาแล้วท่านนี่หนึ่งอย่างรู้นี่ หนึ่งสองสองหนึ่งออกเท่าละมือนี่ หนึ่งอย่าง ได้ออกตัวไหนมือนี่ ตัวไหนออกเอาตัวไหนออกอย่าไปเก็บงั้น เอาหนึ่งหกว่ะหนึ่งไหนเนี่ย หนึ่งสองศูนย์เอา นี่แหละเล่าน้อยเอาไปซื้อเสียงรถพี่น้อง อยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้น นาวน้อยจะไปเสี่ยงไหนเลย เบื้องแต่ไม่เห็นของข่อยบนลูกหลานข่อยนี่ ว่าขมักตัวใด ขมักตัวนี้ รวมกันไปเลยลาวหรือน้อยน้อยหรือลาวลาวหรือน้อยรวมไปเลยนะ เอาไปเสี่ยงโลดกลุ่มที่มันจะออก วันนี้ปังปัง เบื้องน่ะ เฮ้ยเห็นของข่อยเละเบื้องแล้ว ถ้าเราแต่ติดเลขเบิ้ลกับศูนย์ศูนย์แปดแปด หนึ่งสี่สิมาอีกบ่
เราไป เราไป
ถ้าเลขสามตัวมันจะเป็นสี่เดี๋ยวนี้
เราใช้จริงเราใช้จริง
เลขสามตัวมันจะเป็นสี่แต่เลขตัวเก่าที่ยังอยู่อยู่ เลขสามตัวมันสิเป็นสี่บ่ สามตัวสี่คู่กับเล่าน้อยตัวอันใดที่เป็นเล่าอันใดที่เป็นน้อยเอา ไปตัดเอาพอได้มากอันไหน เลขสองตัวก็มีที่ว่าจะออก ห้อยหนึ่งสามบ่มีติ หนึ่งสามยังสิมาอยู่เด้นี่มื้อนี้ หนึ่งสามมาอยู่นะวันนี้นะ ซ้ำนี่แหละ เราน้อยเอาไปเสี่ยงเลยออกแน่นอนไว้บาท่าเพมาอยู่ตรงนี้ เอาบาท่าออก เอาบาท่าออกจากของยายเถอะนี่บาท่านี่ น้อยๆนี่ เอาปังปังพี่น้องปังปัง